สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆ สี่ประตูกระบะน่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับ ถามหากันเข้ามาเยอะมากๆ มาแล้วครับ กับ Mitsubishi Triton Plus นะครับ สองจุดสี่ CNG โรงงาน เครื่องสมบูรณ์เกียร์สมบูรณ์ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย ปี สองพันสิบสอง แท้นะครับ มีสีดำกับสีขาวนะครับ เลือกเลยครับว่าจะชอบสีไหน ผ่อนได้ สี่พัน โดยประมาณนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ในราคานี้ได้ สี่ ประตูไปใช้งาน Mitsubishi Triton ทนทานครับ ใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่มีได้ทั่วไปครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ มีสีดำกับขาวนะครับ เลือกเลยครับ เป็น CNG โรงงานนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ คันนี้สีขาวสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ พิจารณาเลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สุดคุ้ม บอกเลยว่าราคาคุ้มมากๆนะครับ กับการนำไปใช้งานนะครับ เป็น สี่ ประตูขึ้นลงสะดวกสบายแล้วก็ประหยัดด้วยครับ และถ้าใครไม่ชอบ CNG ก็แค่ไม่ใช้ CNG นะครับ ก็ใช้น้ำมันปกติได้นะครับ แต่ถ้าท่านเน้นใช้งานประหยัดนะครับ สายค้าขายนี่สุดคุ้มเลยครับ สี่ ประตู ใช้งานได้สบายใช้กันได้ยาวๆครับ ทนทานดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สีขาวนี่ไม่เคยชนนะครับ ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ ส่วนสีดำเนี่ยผมจะแยกไปอีกคลิปนึงนะครับ แต่ถ้าท่านชอบก็คือติดต่อมาได้เลยครับสวยสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับสีขาว ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ เป็น CNG นะครับ คันนี้สวยๆเลยครับ เช็คชมดูรถทดลองขับที่มินบุรี สมาชิกบ้านไกลนะครับ ไม่สะดวกเดินทาง เราจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ที่ทำงานและที่บ้านเลยนะครับ บริการจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ รับประกันคัดและเช็คเรียบร้อย สวยสมบูรณ์ขนาดนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ลองพิจารณาและตัดสินใจนะครับ แต่ที่แน่นอน แอดมินทำหน้าที่คัดและเช็คมาอย่างดีครับ ไม่ดีไม่นำเสนอ ไม่ดีไม่กล้าขายนะครับ เราคัดรถสวยเช็ครถดีมาส่งต่อนะครับ เน้นๆไปที่มือเดียวป้ายแดงซะส่วนมากนะครับ ช่องนี้ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ถ้าท่านกำลังหากระบะสี่ประตูนะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สุดปังสุดคุ้ม บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ที่อื่นอาจจะเปิดแพงกว่านี้อีกครับ ฉะนั้นนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ จอดไม่นานแน่นอนนะครับ พอรถทางช่องผมคัดแล้วนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ท่านอยู่ต่างจังหวัด ท่านไม่สะดวกเดินทาง ท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ การันตีว่าจองได้เลยครับ สวยไม่จกตาครับ ตัวนี้จะเป็น CNG นะครับ มีถังอยู่ข้างบนนะครับ รถสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ โดยเฉพาะคันขาวนี่ไม่เคยชนเลยครับ บอกเลยว่าสุดงามสุดคุ้มซอกเดิมตะเข็บเดิม นำไปใช้งานต่อได้เลยครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆ คัดและเช็คมาอย่างสมบูรณ์นะครับ ไม่ดีไม่ส่ง ไม่ดีไม่นำเสนอแน่นอนนะครับ จัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube จัดส่งให้ทั่วไทยได้เลยครับ รถพร้อมใช้นะครับ จองได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวกังวลว่าจะโดนโกหกหมกเม็ดนะครับ แอดมินการันตีคัดและเช็คมาอย่างดี ขอบคุณครับ